กราบนมัสการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา
ขอกราบนมัสการพระอาจารย์สมชายโชติโกเจ้าวาดวัดบ้านหนองแอ ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการขอกราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณลุงคุณป้าสุผู้สุคนด้วยความเคารพอย่างสูง สิบนิ้วพนมน้อมอภิวาทเหนือเสียนขอกราบเรียนนมัสการพระอาจารย์พระคุณเจ้าพระอาจารย์สมชายโชติโกผู้เป็นเงาศิษย์องค์สัมมาผู้เป็นใหญ่กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฒ่าลุงป้าผู้สุคนพวกผู้ขามาเมื่อนี้ขอมาเป็นพี่น้องสืบต่อประเพณีนำต้นเทียนมาถวายในพรรษาเอาไว้ขอมาเป็นพี่น้องไกลไปหามาแวเด้อให้เข้าถึงแก่นแท้พระธรรมขอบ่ให้ดอกเสื่อมสูญพวกผู้ขาวัดป่าหนองบัวรองมื้อนี้นำมาฉลองบุญทอดเทียนวัดหนองแอนันทวันเป็นจังไดนั่นก็ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณลุงคุณป้าหลับฟัง ท้าวเวสสุวรรณยืนสง่า ริมทานสะเย็นลม น้อมกราบชมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์งามวิจิตรพญานาคหลายหลากพุทธปฏิมากราบภาวนาขอพรหลวงพ่อแก้มแดงกล้าแก่งฉายาจอมยุทธพุทธมนต์เลิศล้นงานมงคลเจ้าพิธี มากมีคณะสงฆ์สองพระอาจารย์มั่นคงนักพัฒนา เดือนสิบสองเข่าฝ่าเป็นเงาเมฆเป็นโงนเมใหญ่เอ้ยฝนกระตกอยู่เรื่อยแต่ทางน้ำหากบ่อเต็มผู้หน้าหนองพ่อมีเข่าหน้างามหาปุ๋ยใส่ผู้หน้าไก่โคกแดนแด่มีแต่หญ้าเข่าบ่อสูงมันหักแสนยากยุงย้อนว่าถูกน้ำฝนเมใหญ่เอ้ยคือสิวนมาตกมืดมาพนีต่ำมันไปตกทางกำทางภาคเหนือหากไก่กินมีแต่ลิงล่อแต่หญ้างัวกล้วยนั่นหากกินเต็มบัดนี้หันมาเข่า ฟ้ารานีสรพันธ์สิได้กล่าวพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านหนองบ่ร้องสิอนุเคราะห์ไปเชิญเจ้าให้รับฟังขน้อย
จะกล่า ถึงเมืองที่ตา เรามาแต่ปางไหน จะของผู้ใหญ่ ของไหล ของก็มา บุตรีไว้เลิศ ได้เจอต้องภาวะ ไอ้ยามน้ำกันยา ลูกเจ้าฟ้า นาครที่ ข่าวลือถึงแดนไกลมา ไหล น้ำอี ทั่วแดนนาครที่ต่างก็มีความชื่นชม กล่าวถึงเมืองพระโพธิ์ ยนใจแสลง หนุ่มน้อยถือผ้าแดงใจ แดงลาวขึ้นมา ได้ยินเขาเล่ามาว่า ให้งามน้ำเหลือแสน จะเย็นก่อนแลแย้มจากแฟนๆนาไก่คำ คืนที่มา ทานเที่ยว ทานตามคำพง แรงแดดไปลง มาได้พนทุกไก่คำ จะกล่าวถึงท้าวพันปี เป็นลูกชายสีสุโธ ได้ฟัง จากเขา โศก ไก่งาม ตัวเป็น นา โพ อยากจะโพ ขึ้นไปทาง น้ำแท้ แม่นงเยาำอยากไปทำดีไอ้คำแอบเป็นกาวก่อนเป็นกำดอนแทนความเสียงดังก้องสนั่นใครได้ฟังแล้วสะออนไอ้คำได้ยินเสียงน้องมันเสียงก้องพลังเสียงดังของขอคำทำให้ใจใจอาวรณ์เปิดดูที่หน้าต่างใจของนางเป็นสังหรณ์มองเห็นกาหอกดอนลงนอนบนยอดชายบอกทางนี้พ่อมาไปหาชายจะเป็นหรือจะตายขอให้ได้มาให้ทันไอ้คำแสนลำพันหายนานลีติดตามหอกดอนแขนขอคำผู้เขาปันเขากันใจตกลงจากคนใหม่ตายมันใจใจอาวรณ์จะหอบขาวตัวน้อยเนื้อไปลอยเรียกสะออนข่าวเมืองที่มาก่อนกินข้าวแสนดีใจเจ้าชายเมืองพะโพงก็คงลงลาไอ้เอ้ยเจ้าขาวอยากเลยทำเลยจะลงลง แรงมันดูดี ว่าบางทีเป็นนาโค ลูกชายที่ทุ่งโลก ผู้ ก่อเมืองบาดาล ไม่นานก่อนกันยืนเที่ยงคืนดังสนาน นาโคมาดังคืน เมืองที่ตา ลง ไอ้คำนางตกใจ ว่าอะไร กันนา เสียงดังทั่ว ทาง เท้า ใจแสดง ไอ้คำตัวยังแห้งเอินมาแดงในผานี บัดนี้นางคนดี จง มีย้อนนาโค ไอ้เลยไหลกระทบตอนนี้ใจ จากผาแดง น้องกินกล่าว ก่อน ชาวนา ก่อนกลายเป็นน้อง จากกลางบ่อ สมปองชาวทั้งที จึงต้องตาย ไอ้คำหักมาแดงบ่ เป็นแพงบ่เสื่อมคลาย ยิ่งหนึ่งกับสองชายหากว่าได้คือพันที แข่งกายเป็นข้าว ลงในคำนางปานี ลูกสมานดังที่กลายเป็นที่ ตำนาน น้องนั้นบุพา เกิด มา และปาน น้ำรักของผาแดง ก่อนถึงการ อา สา ไนางรำของแสง ก่อนทานอาวสาน พวกดิฉันขอ ลา พวกดิฉันขอลา ถึงเวลา สมควรแล้ว ขอลาบุญพระพุทธ ขอลา บุญพระพุทธ คุณพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมต่อท่านผู้ มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ จงเกิดมี แก่ข้า เถิด สาธุ สาธุ สาธุ
เออ จะพาเลยยาย